เขาไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีก ไม่เคยย้ายไปบาร์ซ่า ไม่เคยยิงในเวมบลีย์แต่เขาคือตำนานของเกมฟุตบอลที่คนทั้งโลกรู้จัก Maxim Tsigalko ฮีโร่แห่งเกม CM 01/02 ค่าตัวไม่ถึงล้าน แต่ยิงให้คุณแตะพันลูก เขาเร็ว คม ทุกค่าพลังเกิน 15 จาก 20 ไม่ใช่แค่เก่ง แต่โกงจนเหมือนบั๊กคนที่สร้างเกมยังบอกว่า เขาไม่ได้ใส่ค่าพลังมั่ว แต่เพราะเห็นแววเด็กคนนี้ เขาเร็ว ยิงคม เด่นตั้งแต่เยาวชน เลยได้ค่าพลังระดับตำนาน ใครเล่น CM แล้วไม่ซื้อเขา ถือว่ายังไม่สุด เขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของจักรวาลเกม โดยไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำ แต่ในโลกความจริง เขาก็เคยเก่งจริง ยิง 17 ลูกตั้งแต่อายุ 16 ติดทีมชาติ ช่วยดินาโมคว้าแชมป์ แล้วฝันทุกอย่างก็พังในเสี้ยววินาที เขาเอ็นไขว้หน้าขาดตอนทดสอบฝีเท้าที่โปรตุเกสกับมาริติโม ไม่ได้เซ็น ต้องกลับเบลารุส แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆ ดับลง อาการเจ็บเรื้อรังทำให้เขาต้องแขวนสตั๊ดตั้งแต่อายุ 26 จากฮีโร่ในเกม ต้องกลายเป็นคนแบกอิฐ ค่าจ้างวันละ 20 ดอลลาร์ เขาพูดว่าผมไม่เคยทำร้ายใคร แต่ชีวิตกลับทำร้ายผม เขาเพิ่งรู้จากลูกทีหลังว่าตัวเองเป็นตำนานในเกม เขาไม่เคยเล่น ไม่เคยรู้ เมื่อเรื่องของเขาถูกเผยแพร่ในปี 2018 แฟนเกม CM ถึงกับเปิดแคมเปญหางานให้เขา มีคนลงชื่อกว่า 1,600 คน แต่ก่อนที่ชีวิตจะดีขึ้น เขาก็จากไปอย่างเงียบๆ มักซิม ชิฮันกา เสียชีวิตในวัยเพียง 38 ปี ไม่มีถ้วย ไม่มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เขามีผู้คนทั้งโลกที่รักเขา แม้ไม่เคยเจอกัน ใครเคยซื้อเขาในเกม ฝากคอมเมนต์ว่าตำนาน CM ไว้ให้เขาหน่อย เพื่อให้โลกจำว่าแม้ชีวิตจะไม่ยุติธรรม แต่ความรักของแฟนบอลยิ่งใหญ่เสมอ